สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ำคืนวันนี้พบกับดิฉันอาทิตย์ระดาเอื้อพิบูลวัฒนานะคะ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณหญิงไปปฏิบัติหน้าที่ที่โน่นนะคะ เดี๋ยวกลับมาประจำทำหน้าที่ตามเดิมในวันจันทร์หน้านะคะ ส่วนบรรยากาศของการลงทุนในวันนี้ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าจับตามาฝากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเริ่มต้นขึ้นเดือน เก้า เดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีการประชุมของธนาคารกลางหลากหลายประเทศทั่วโลกที่น่าจับตาละค่ะ เริ่มต้นกันในสัปดาห์หน้ากันก่อนเลย จะมีการประชุมของ อี ซี บี นะคะ ที่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นในขณะที่ลำดับถัดไปนะคะ ในช่วงสักประมาณปลายเดือน ก็จะมีเรื่องของการประชุมนะคะของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จะมีการคาดการณ์ในลักษณะสัดส่วนเดียวกันนี้แหละค่ะ คือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตลาดคาดไว้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดกับเงินเฟ้อที่ยังคงปรับตัวอยู่ในระดับสูงและภาพต่างๆเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของการลงทุนค่ะ ส่วนฟากฝั่งบ้านเรานะคะ ก็ต้องรอจับตาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าจะมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ตลาดคาดการณ์กันว่าดูเหมือนตลาดของไทยเนี่ยนะคะ เศรษฐกิจไทยทิศทางของราคาสินค้าของไทยมีการเร่งตัวสูงขึ้น จันทร์หน้าตลาดคาดการณ์กันว่าเงินเฟ้อนั้นอาจจะเร่งตัวมากขึ้น มันเลยกลายเป็นที่มาค่ะ ของภาพการขยับปรับพอร์ตในวันนี้ของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะคะ วันนี้เราจะได้เห็นค่ะว่าเป็น net outflow หรือว่าการขายสุทธิทั้งในตลาดตราสารหนี้ทั้งในตลาดหุ้นไทยนะคะ ตลาดตราสารหนี้เริ่มต้นประเดิมวันแรกในเดือนกันยายนนั้นขายสุทธิไปสูงถึง สี่พัน กว่าล้านบาท ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยก็ขายสุทธิออกมาเช่นกันค่ะ สามพัน กว่าล้านบาทนะคะ รอติดตามตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็การประชุมของแบงก์ชาติด้วย ซึ่งก็ถือว่ามีหลากหลายประเด็นละ แล้วมันก็เริ่มต้นด้วยภาพของความผันผวนในลักษณะเดียวกันในตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะเก็บเอาภาพต่างๆเหล่านี้มาร้อยเรียงฝากกันค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมท่านนักลงทุนได้ประเมินสถานการณ์กันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะดีในช่วงที่ผ่านมาของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา โดยนักลงทุนระดับโลกนะคะ ระบุบอกว่าไอ้การฟื้นตัวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ bear market rally หรือการฟื้นตัวชั่วคราว รีบาวช่วงสั้นในภาวะตลาดหมีเท่านั้น แต่ของจริงที่กำลังจะเจอคือภาวะถดถอยในอนาคตค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นภาพหนึ่งที่หลายๆคนมีการประเมินกันไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตลาดหุ้นนะคะ สหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นไทยเองก็ดีหรือว่าตลาดหุ้นต่างๆทั่วโลก มีจังหวะของการแรลลี่หรือว่า rebound กลับมาค่อนข้างจะแรงโดยทางด้านของนายเจอรามี่เกรแทมนักลงทุนชื่อดัง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท จี เอ็ม โอ บริษัทบริหารทรัพย์สินนะคะในเมืองบอสตัน เขาเคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ตั้งแต่ต้นปีแล้ว เขาระบุบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะทรุดตัวลงกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ จากภาวะถดถอยของเศรษฐกิจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดเป็นจริงเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นมีการปรับตัวลงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาระบุบอกว่าการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนี้เป็นเพียงแค่การ rebound ในช่วงสั้น ในภาวะตลาดหมีเท่านั้น แต่สิ่งที่จะต้องเจอต่อไปค่ะ เขายังพบสัญญาณอันตรายจากหุ้น พันธบัตร และราคาที่อยู่อาศัยที่มีมูลค่าเกินจริงประกอบกับผลกระทบจากตลาดสินค้าโภคภัณฑ์และการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นยังคงเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยในเชิงรุก ดังนั้นนะคะ ภาวะที่เป็นสัญญาณอันตรายเหล่านี้มันอาจจะก่อให้เกิดการแตกของฟองสบู่ยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้น ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการร่วงลงอย่างหนักในช่วงที่เราเห็นผ่านมานะคะ แต่พอมาเดือนสิงหาก็คือมิถุนาเนี่ยมีจังหวะของการปรับตัวลดลง แล้วพอสิงหามีการฟื้นตัวขึ้น อันนี้มันเป็นแค่ช่วงแรกนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ทางด้านของนายเจเรมี่เกรแทมนั้นระบุบอกว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆจะพังทลายค่ะ และตลาดนั้นจะดิ่งลงจนแตะระดับต่ำสุดในที่สุดค่ะ ไม่น่าแปลกใจนะคะ ช่วงเวลานี้เกิดความผันผวนขึ้นนะคะ ในหลากหลายประเทศทั้งทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราสังเกตดูในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าทิศทางอัตราแลกเปลี่ยน ในสกุลเงินเอเชียอ่อนค่าลงค่อนข้างจะแรง เงินบาทก็อ่อนค่านะคะ ในขณะที่ตลาดเงินเยนอย่างญี่ปุ่นนั้นทรุดตัวแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี แต่จะเห็นมีอยู่หนึ่งตลาดค่ะ นั่นก็คือเงินดอลลาร์สิงคโปร์ที่มีการคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจของเขาจะฟื้นตัวนะคะ ดังนั้นดอลลาร์สิงคโปร์ในช่วงเวลานี้มีความแข็งแกร่งค่ะพอพูดถึงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแน่นอนนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาญี่ปุ่นนั้นเผชิญกับความท้าทายในเรื่องของการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินที่แตกต่างจากธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ปรากฏว่าถึงแม้เงินเยนจะอ่อนค่านะคะ กลายเป็นอานิสงส์กลับทำให้บริษัทต่างๆของประเทศญี่ปุ่นนั้นมีการบันทึกกำไรนะคะก่อนหักภาษีสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะกระทรวงการคลังญี่ปุ่นนะคะเปิดเผยว่ากำไรก่อนหักภาษีของบริษัทญี่ปุ่นที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนั้นปรับตัวสูงขึ้นกว่า สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ที่ระดับ สองจุดศูนย์สาม แสนล้านดอลลาร์ในไตรมาสสองที่ผ่านมา ได้รับอานิสงส์จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าและโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงน้อยลง ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญความท้าทายจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าน้ำมันเนี่ยนะคะก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะการใช้จ่ายด้านทุนเพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ระดับ สิบจุดหก ล้านล้านเยน ถือเป็นการเพิ่มขึ้น ห้า ไตรมาสติดต่อกันค่ะ หลังจากที่บริษัทต่างๆนั้นเริ่มมีการผลิตและเพิ่มอุปกรณ์รองรับความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้น ภาคการผลิตและบริการรายงานผลกำไรก่อนหักภาษีสูงเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการผลิตมีกำไรก่อนหักภาษีเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีแตะที่ระดับ สิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านล้านเยน ในขณะที่บริษัทนอกภาคการผลิตมีกำไรก่อนหักภาษี สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านล้านเยนค่ะ ซึ่งทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นนะคะมีการคาดการณ์จากสำนักข่าวเกียวโด ระบุบอกว่าเดี๋ยวสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะจะมีการทบทวน จี ดี พี ซึ่งก็จะเอาตัวเลขเหล่านี้ล่ะค่ะมาสะท้อนถึงการเติบโตของเศรษฐกิจที่แท้จริงของญี่ปุ่น ซึ่งคาดว่าจะเปิดเผยกันในวันที่ แปด กันยายนนี้ โดยคาดว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะจากเรื่องราวของญี่ปุ่นนะคะไปติดตามความขัดแย้งระหว่างประเทศกันบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยมีภาพนะคะของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีน แล้วก็มีผลผูกพ่วงไปยังทางด้านของไต้หวัน ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษในการดูแลนะคะ ที่จีนอ้างว่าอยู่ภายใต้ปกครองของจีน ดังนั้นค่ะภาพดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาจีนไม่พอใจอย่างมากนะคะ ที่ทางด้านของผู้นำสหรัฐ ถึงแม้ว่าจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะเดินทางไปเยือนไต้หวัน แล้วก็มีการพูดคุยเจรจา เตรียมทำสัญญาทางด้านเศรษฐกิจการค้าต่างๆนะคะทำให้ล่าสุดเนี่ยจีนก็ยังคงเดินหน้าในการซ้อมรบนะคะ โดยล่าสุดกระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่าไต้หวันเองกำลังเผชิญความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เนื่องจากกองทัพจีนนั้นทำการซ้อมรบใกล้เกาะไต้หวันมากยิ่งขึ้นมีจังหวะบางจังหวะบางทีเนี่ยนะคะ โดรนของจีนเนี่ยบินข้ามเขตเข้ามาถึงขั้นขนาดว่าทหารของไต้หวันนี่ต้องสอยโดรนลงมาเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้นะคะก็มีการคาดการณ์จากไต้หวันว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีนยังคงส่งเรือรบและเครื่องบินเจ็ตข้ามเส้นแบ่งเขตแดน ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตนะคะ ระหว่างสองฝ่ายยังไม่เป็นทางการมาอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ใช้ประเด็นที่สร้างความไม่พอใจในช่วงที่ผ่านมาก็คือการเดินทางเยือนของนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะ ที่มาเยือนในช่วงต้นเดือนนี้ก็คือต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าสิ่งดังกล่าวเนี่ยสร้างความไม่พึงพอใจให้กับจีน ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยสู้ดีค่ะ ยังคงมีการซ้อมรบเพื่อที่จะข่มขู่แล้วก็แสดงถึงความไม่พอใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วยค่ะไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเองสหรัฐกับจีนถือว่าเป็นคู่ค้าคู่แข่งนะคะ คือเป็นคู่ค้าระหว่างกันก็จริง แต่ก็เป็นคู่แข่งตัวฉกาจระหว่างกันด้วย พยายามที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งเรื่องของกองทัพต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นเบอร์หนึ่งก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งไม่อยากเป็นสองรองใครค่ะ สหรัฐอเมริกานะคะ ก็เลยล่าสุดนะคะ มีภาพของความขัดแย้งที่ออกมาในลักษณะแบบนี้ โดยมีการสั่งค่ะให้บริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกาอย่าง NVIDIA นะคะ ควบคุมการส่งออกชิปให้กับจีน กลายเป็นว่าประเด็นดังกล่าวนั้นส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ NVIDIA ทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วนอกการซื้อขายของตลาดค่ะ โดยราคาหุ้น NVIDIA นะคะ หรือว่าผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐ ซื้อขายนอกเวลาทำการของสหรัฐในช่วงเช้าที่ผ่านมาปรับตัวลงลงกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐเตรียมที่จะใช้ข้อกำหนดนะคะ ในการส่งออกสินค้า รูปแบบใหม่ ซึ่งจะมีผลต่อการส่งออกสินค้าของบริษัทไปยังจีน ฮ่องกง และก็รัสเซียด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการระบุถึงนะคะว่าการระงับหรือว่าการที่ควบคุมเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนี้ เป็นไปเพราะว่าต้องการดูแลด้านความมั่นคง กังวลใจว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้อาจถูกกองทัพจีนนำไปใช้ค่ะ โดย NVIDIA นะคะ ระบุบอกว่าการส่งออกสินค้าดังกล่าวนั้น มันจะมีผลกระทบกับรุ่น เอ หนึ่งร้อย กับ เอช หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งเป็นชิปประมวลผลกราฟิกที่จำหน่ายให้กับบริษัทต่างๆ คาดว่ายอดขายในจีนเนี่ยน่าจะกระทบค่ะ โดยปัจจุบันมียอดขายมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ในไตรมาสปัจจุบัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้บริษัทคาดการยอดขายเอาไว้ที่ ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของชิปมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาสงครามเทคโนโลยีนั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยล่าสุดเราจะเห็นว่าผู้นำสหรัฐที่เดินทางไปเยือนไต้หวัน ไปพูดคุยนะคะกับ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นผู้นำด้านการผลิตชิปของโลก แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในสัญชาติไต้หวันเนี่ยแหละนะคะเจรจาการบอกว่าเออเนี่ยมาช่วยกันผลิตแล้วก็ไปตั้งฐานการผลิตในสหรัฐสิ แล้วก็เดินทางไปเยือนยังเกาหลีใต้ไปพูดคุยกับญี่ปุ่นนะคะ ชักชวนมาลงทุนในเรื่องนี้ ล่าสุดนางไฉอิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันก็ได้กล่าวกับนายดักดูซี่ ผู้ว่าการรัฐแอริโซนาระหว่างการเดินทางเยือนกรุงไทเปค่ะ ระบุบอกว่าตอนนี้ไต้หวันตั้งหน้าตั้งตารอเลย ที่จะได้ผลิตชิปประชาธิปไตย หรือ Democracy Chips ร่วมกับสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะมีการร่วมไม้ร่วมมือขนาดใหญ่แล้วค่ะ หลังจากที่ปัจจุบัน ที เอส เอ็ม ซี หรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Co เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ให้กับ Apple Incorporated และผู้ผลิตชิปสัญญาจ้างรายใหญ่ที่สุดของโลก อยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงงานมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ในรัฐแอริโซนานะคะ โดยความร่วมมือดังกล่าวนั้นนางไฉอิงเหวินก็บอกว่ามันเป็นความท้าทายนะคะ แล้วก็ประสงค์ที่จะเกิดความร่วมมือกับสหรัฐในการผลิตสินค้าต่างๆในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ และก็เทคโนโลยีต่างๆด้วยค่ะ สงครามคงไม่จบง่ายๆนะคะ ต้องดูว่าใครเป็นผู้เพลี่ยงพล้ำและใครจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ได้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ สำหรับใครที่เป็นพี่น้องนะคะในพื้นที่ระยอง หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมีงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราเก็บเอาโปรโมชั่นดีๆนะคะ โปรโมชั่นที่ล็อกต้นทุนทางการเงินต่ำๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ วันพรุ่งนี้แล้วค่ะที่เราจะเริ่มกันนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองนะคะ โดยจะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลระยอง ล็อกเอาโปรโมชั่นดีๆนะคะ สินเชื่อต้นทุนเด่นๆนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยต่ำไปฝากคุณผู้ชม ในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกันด้วย มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจและน่าสนใจที่จะไปร่วมงานกันบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองนะคะ ปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะคะ เราจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กันยายนนี้นะคะที่เซ็นทรัลระยองนะคะ ปีนี้เราก็มาในธีมงาน Wealth to Wellness นะคะ ชวนทุกคนมาสร้างความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะ เพื่อให้มีชีวิตที่ดีมีความสุขค่ะ ผ่านบริการทางการเงินและการลงทุนนะภายในงานที่ยกมาให้บริการกันอย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินเชื่อบ้านนะคะสินเชื่อรถยนต์นะให้คุณได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของรถยนต์ในฝันนะคะ สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อบุคคลนะคะช่วยในการหมุนเวียนนะคะขยายกิจการหรือว่าบริหารธุรกิจนะคะเงินฝากสลากออมทรัพย์ช่วยในการออมเงินเพิ่มผลตอบแทนนะคะบริการทางด้านประกันชีวิตประกันภัยและประกันสุขภาพให้ความคุ้มครองในทุกสถานการณ์และก็การลงทุนบริการลงทุนในหุ้นของกองทุนเพิ่มมูลค่าการเงินให้งอกเงยเอาชนะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวันด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของสินเชื่อนะคะก็ยกขบวนมาให้กับชาวระยองและก็จังหวัดภาคตะวันออกอย่างเต็มที่เลยนะคะขอเริ่มที่ในตัวอย่างของสินเชื่อบ้านก่อนนะคะกับธนาคารกรุงไทยค่ะสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นปีแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะวงเงินกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีทรัพย์ เอ็น พี เอ พร้อมขายด้วยลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะธนาคารกสิกรนะคะสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษกู้ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะมีทรัพย์ เอ็น พี เอ ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนค่ะธนาคารกรุงเทพนะคะกับสินเชื่อบ้านบัวหลวงนะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษเมื่อจองสิทธิ์ภายในงานเท่านั้นนะคะและยังมีบัวหลวงทรัพย์สินพร้อมขายนะทำเลดีราคาพิเศษมาให้เลือกซื้อกันอีกด้วยนะคะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะกับสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านนะคะอัตราดอกเบี้ยเพียง สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูในส่วนของสินเชื่อบุคคลกันบ้างนะคะธนาคารออมสินนะคะมีในส่วนของสินเชื่อบ้านแลกเงินนะคะอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกู้ได้สูงสุด สิบ ล้านบาทค่ะธนาคารกรุงไทยนะคะรวมหนี้กับสินเชื่อบ้านให้เงินนะคะอัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะวงเงินสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะมีในส่วนของสินเชื่อกรุงไทย Smart Money นะให้วงเงินสูงถึง ห้า เท่าของรายได้นะผ่อนได้นานถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวค่ะธนาคารกสิกรไทยนะคะมีในส่วนของบัตรเงินด่วน Express Cash นะคะลดอัตราดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานถึง สามสิบ วันค่ะแล้วก็มีในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะกับสินเชื่อ My Car My Cash อัตราดอกเบี้ยเพียง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะมีสินเชื่อหมุนเวียน Speedy Cash ด้วยให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม รอบบัญชีค่ะ ในส่วนของสินเชื่อธุรกิจนะใครที่มองอยู่นะมีในส่วนของธนาคารกรุงไทยค่ะกับสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อธุรกิจนะอัตราดอกเบี้ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถึง สอง ปีแรกนะคะผ่อนได้นานถึง สิบ ปีค่ะและยังมีในส่วนของบริษัท ไอรา Factoring นะคะสมัครสินเชื่อ Factoring ไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะรับซื้อสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครที่มองในเรื่องของเงินฝากนะเงินออมนะเพิ่มค่าเงินนะลองมาดูกันโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นแรกของเงินฝากของธนาคารออมสินค่ะกับเงินฝาก Step Up นะอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนาน สองจุดห้า ปีไม่เสียภาษีอีกด้วยนะคะในส่วนของการออมผ่านประกันนะก็มีในส่วนของบริษัท เค ดับเบิลยู ไอ ประกันชีวิตนะประกันออมทรัพย์และประกันชีวิตนะลดเบี้ยสูงสุดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยถึง หนึ่งแสน บาทค่ะบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะมีซัมซุงบำนาญ เอ เก้าสิบทับห้า นะคะชำระเบี้ยห้าปีคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ เลยทีเดียวรับบำนาญ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดหย่อนภาษีได้ถึง สามแสน บาทค่ะมีประกันสุขภาพตลอดชีพ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ Luxury Care ด้วยนะคะประกันสุขภาพเหมาจ่ายสูงสุด หกสิบ ล้านบาทค่ะบมจ.ไทยประกันชีวิตนะทำประกันนะคะรับฟรีบัตรสมาชิก M Generation และของที่ระลึกมากมายจากบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะนอกจากนี้ยังมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะคะบริษัท Origin อี อี ซี นะคะมีโปรแกรมทางการลงทุนอสังหาริมทรัพย์รับผลตอบแทน ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยค่ะ ค่ะแน่นอนว่าต้องมีนะกับเรื่องการสัมมนานะให้ความรู้ด้านการเงินการลงทุนนะในคราวนี้นะเรามาในหัวข้อสัมมนาหัวข้อพิเศษนะคัดหุ้นเกรด A โกยกำไรเข้าพอร์ตไตรมาสสี่นะคะสามารถรับชมได้ทางรายการ Market Today นะทางช่อง Facebook Money and Banking Channel นะคะในวันศุกร์ที่สองกันยายนเวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปด้วยค่ะอันนี้ก็ใครที่สนใจในเรื่องของหุ้นนะคะก็แนะนำว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังสามารถติดตามข้อมูลนะคะและโปรโมชั่นต่างๆของงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่สี่นะที่จะเกิดขึ้นนี้นะได้ทาง Facebook ของ MoneyExpo ด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ได้อีกด้วยนะคะในวันเดียวกับที่จัดงานนะผ่านทางเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ออนไลน์ ดอท คอม ค่ะสำหรับผู้ที่จะมาที่ใช้บริการที่งานนะก็อยากให้นำเอกสารสำคัญมาด้วยนะคะสามอย่างนะเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดนะโปรโมชั่นดีๆภายในงานนะเอกสารอย่างแรกก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะอย่างที่สองคือสำเนาทะเบียนบ้านและอย่างที่สามคือหลักฐานรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะใครที่ไม่ได้ทำรายได้ประจำก็สามารถใช้บุ๊กแบงค์ที่เป็นสมุดรับรายได้ประจำฟรีแลนซ์นะสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะกับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองครั้งที่สี่นะคะจัดขึ้นนะเพื่อรองรับนะชาวภาคตะวันออกทั้งภาคเลยนะสามารถมาใช้บริการกันได้นะคะโดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ กันยายนนี้นะคะสถานที่ก็คือที่ห้างเซ็นทรัลระยองนะคะก็สามารถมาร่วมรับโปรโมชั่นนะคะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็ได้บริการทางการเงินการลงทุนที่ดีๆกลับบ้านไปก็อยากจะให้มากันเยอะๆค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาในช่วงเวลานี้นะคะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปท่องโลกประวัติศาสตร์ด้านการเงินของไทยนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เปิดพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ชวนร่วมสัมผัสวิวัฒนาการทางการเงินธนาคารไทยและเงินตราจากอดีตสู่ปัจจุบันค่ะธนาคารไทยพาณิชย์เปิดพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยให้ประชาชนได้เยี่ยมชม จัดพิธีทำบุญเพื่อสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย พระบิดาแห่งการธนาคารไทย โดยมีคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคุณภัตราพรสิโรดม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานทรัพยากรบุคคล คุณอารยาผู้พาณิชย์ รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคม และคณะผู้บริหารพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์เข้าร่วมงานค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ในฐานะที่เป็นธนาคารไทยแห่งแรก ได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยขึ้น ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตลาดน้อย ซึ่งเคยเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารโดยภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการถาวร สี่ โซนได้แก่ หนึ่ง วิวัฒนาการเงินตรา สอง วิวัฒนาการธนาคาร สาม ต้นแบบธนาคารไทย และ สี่ ไทยพาณิชย์กับการก้าวสู่ยุคปัจจุบัน ซึ่งได้ปิดปรับปรุงในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขณะนี้พร้อมที่จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วค่ะนอกจากนี้ธนาคารยังได้จัดนิทรรศการหมุนเวียนภายใต้เรื่องราว หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก ถ่ายทอดประวัติการก่อตั้งธนาคารไทยแห่งแรก ตลอดจนเรื่องราวความรุ่งเรืองของธนาคารไทยพาณิชย์ในแต่ละยุคสมัย เปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดธนาคารสำหรับนิทรรศการหมุนเวียน หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมเป็นกลุ่ม สามารถติดต่อล่วงหน้าได้ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ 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 สอง ห้า ห้า ค่ะ ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ที่สาขาตลาดน้อยละค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการลงทุนกันบ้างค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ มองหาโอกาสการลงทุนนอกตลาด ซึ่งทางด้านของกสิกรไทยเองก็ไปจัดสรรนะคะ กองทุนที่ลงทุนในบริษัทนอกตลาด และเพิ่งไปจับไม้จับมือค่ะ กับการเข้าถือหุ้นของนาราและบริษัทของดอกเตอร์จิวค่ะ KBank Private Banking ได้เปิดเผยความคืบหน้ากองทุนหุ้นนอกตลาดไทยกองแรกของไทยนะคะ ล่าสุดเนี่ยเข้าลงทุนใน สอง บริษัทขนาดกลางศักยภาพสูงของไทย ได้แก่นาราไทยคูซีน เครือร้านอาหารไทยชั้นนำ และ ดร.จิลกรุ๊ป ผู้นำผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอันดับหนึ่งของไทยแบรนด์ ดร.จิล จากการผนึกกำลังขององค์กรชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการกองทุนหลัก Fullerton Fund Management ซึ่งมีทีมงานที่มีประสบการณ์ด้าน Private Equity พร้อมด้วยคำปรึกษาจาก Hatton Equity Partner ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในตลาดไทย วางกลยุทธ์ปั้นบริษัทเติบโตขยายกระแสรายได้ ยกระดับมาตรฐานการดำเนินงาน โดยกองทุนเตรียมลงทุนเพิ่มเติมในหลากหลายธุรกิจภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่งเสริมสุขภาพ การศึกษาโลจิสติกส์ ซึ่งคาดว่าน่าจะสร้างผลกำไรให้กับนักลงทุนได้ใน เจ็ด ปีตามแผน โดยดร.ตรีพล ภูมิวัฒนะ Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยค่ะว่ากองทุนหุ้นนอกตลาดหรือว่า Private Equity นั้นถือเป็นนวัตกรรมการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกรูปแบบหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดสากล เปิดโอกาสให้นักลงทุนเข้าถึงธุรกิจที่อยู่ในวัฏจักรที่หลากหลาย และมีโอกาสได้รับประโยชน์จากการเติบโตของกิจการก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องราวของการลงทุนแบบนี้นะคะณปัจจุบันสถาบันการเงินของไทยก็จะมีรูปแบบของการบริหารความมั่งคั่งผ่านฝ่ายเวลนะคะ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะไปปรึกษาขอความรู้หรือแม้กระทั่งรายละเอียดการลงทุนเพิ่มเติมกันได้ละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ